วัคซีนป้องกันปอดอักเสบ ใครควรฉีดบ้าง ใครเสี่ยงต้องฉีด และวัคซีนปอดอักเสบมีกี่ชนิดมาฟังกันครับ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าปอดอักเสบ หรือที่เราเรียกว่าปอดบวม ภาษาอังกฤษเรียกว่า pneumonia เป็นหนึ่งในโรคระบบติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างนะครับ ต่ำกว่าหลอดลมลงไปลึกลงไปไปที่เนื้อปอดนะครับ โดยเชื้อมันเกิดได้จากแบคทีเรียก็ได้ เชื้อไวรัสก็ได้ สาเหตุหลักของปอดอักเสบ มีเชื้อต่างๆเหล่านี้มากกว่า เก้าสิบ สายพันธุ์เลยนะครับ กลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นปอดอักเสบ มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี อ้วนมีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบ เคยมีภาวะตับแข็ง มีภูมิคุ้มกันต่ำ มีภาวะไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคเบาหวานแบบที่ควบคุมยังไม่ได้ดี โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือถุงลมโป่งพองจากการสูบบุหรี่ และโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ทั้งหมดที่หมอได้กล่าววันนี้นะครับ เป็นกลุ่มเสี่ยงของโรคปอดอักเสบ ซึ่งต้องฉีดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบนะครับ ซึ่งในเมืองไทยปัจจุบันมีวัคซีนปอดอักเสบ สอง ชนิดหลักๆ ชนิด สิบสาม สายพันธุ์และ ยี่สิบสาม สายพันธุ์ ซึ่งจะต้องฉีดกระตุ้นทุกๆ ห้า ปี วัคซีนปอดอักเสบ สอง ชนิด ชนิดแรกชื่อวัคซีนโพลีแซคคาไรด์เป็นชนิดที่มีภูมิคุ้มกันได้ ยี่สิบสาม สายพันธุ์ ชื่อย่อมันคือ พี พี เอส วี ยี่สิบสาม เป็นวัคซีนที่ครอบคลุมเชื้อแบคทีเรียนิวโมคอคคัส ยี่สิบสาม สายพันธุ์ ซึ่งก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบ ซึ่งจะสามารถป้องกันเชื้อที่มักจะดื้อยาต่อยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ และชนิดที่สอง ชื่อวัคซีนคอนจูเกต สิบสาม สายพันธุ์ เป็นวัคซีนที่ครอบคลุมเชื้อแบคทีเรียนิวโมคอคคัส สิบสาม สายพันธุ์ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบเป็นส่วนใหญ่นะครับ วัคซีนป้องกันปอดอักเสบชนิดที่หนึ่งหรือสอง จะฉีดแบบไหน ขึ้นกับคุณหมอพิจารณาครับว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแบบไหน จำเป็นที่ต้องฉีดวัคซีนชนิดไหนมากกว่ากัน ข้อดีสำคัญของการฉีดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบ นอกจากจะป้องกันเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบแล้ว ยังป้องกันการติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมอง และการติดเชื้อในกระแสโลหิตได้อีกด้วยนะครับ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หมอย้งขอแนะนำให้มาฉีดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบนะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับ จากใจหมอย้งครับ